ข้อออกมาแล้วครับศึกวันลุมพินีที่ 81 ศุกร์ที่ 17 กันยายน 2567 คู่เอกของรายการนี่พลาดไม่ได้เลยฮะ ซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน เจอทางด้านพี่โจณัฐวุฒิของเราครับก่อนที่จะไปสะสางล้างแค้นกับทางด้านตะวันฉายพีเคแสนชัยครับที่อเมริกานะ คือเป็นการ rematch รอบที่ 3 รอบที่ 3 โอ้โห จะผ่านทางด้านพี่บอลได้หรือเปล่า คู่ต่อไปเลย น้องโอฮาม่ามวยไทย เจอกับทางด้านเคียมรันนามติเคียมรันนามตินี่กำลังมาแรง นักชกคนนี้นี่ คือประมาทเขาไม่ได้เลยนะ ล่าสุดเพิ่งเอาชนะน็อกทางด้านเสือแบ็กไปได้ แต่ว่าจะผ่านไฟนี้จะผ่านทางด้าน น้องโอได้หรือเปล่า นะ ผมว่าเสร็จพี่โอ ยังไงก็เสร็จพี่โอ เชื่อผม มาต่อก็ได้คู่ที่ 10นาบิลอานานเจอนั่นซอริว คู่นี้นี่ ถ้ามองในมุมมองนะผมว่ายังไงก็ยังให้นาบิลอานานได้อยู่ เพราะว่านาบิลอานานเนี่ย น้องเขาเนี่ย ชก ไม่เหมือนเดิมแล้วเขาแข็งมากกว่าเดิมมากมากเลย ชั่วโมงนี้คือเขาแข็งมาก ต่อให้ซอรินอูจะ10ซอรินอูเนี่ย แต่ยังไงก็ยังเอานาบิลอานานยังไม่ถึงนาบิลอานานยัง นาบิลอานานยัง เหลื่อมกว่า ผมมองมุมมองผมอะ มาคู่ที่9เสือแบ็กกุหลาบดำชอบทั้งคู่ 3A อากราม ผมยังให้พี่ 3A นะ ต่อให้อายุพี่เขาจะเยอะแล้วเนี่ย แต่ยังไงการเป็นมวยเนี่ย ผมยังไงก็ยังให้พี่ 3A อยู่ยังเตะล่อนเลยผมว่าเตะล่อนเตะล่อนเลย จริงหรือเปล่าไม่เดี๋ยวเราไปรอดูกันวันที่วันลุมพินี 81 แล้วก็ไปต่อไปครับชาโดเสียงมาวินโมฮัมหมัดเฟฟารานี่ คู่นี้นี่ คู่นี้ผมชอบ มูฮัมหมัดเซฟารานี่นะในมุมมองผมนะ ชอบ ผมว่ามูฮัมหมัดเซฟารานี่ มาดี ต่อไปเสือคิมสอยตกบาจีนครับเจอด้านโอทิส แว็กฮอน พูดกล่าวผิดขออภัยนะ เสือคิมกลับมาครับไฟนี้ครับ กลับมาแล้วผมคิดว่าพี่เสือคิมเอาชนะน็อกทางด้าน โอทิสได้ ในยกที่ 2 มุมมองผมนะนี่มุมมองผมนะ นี่เลยต่อกันด้วย ทางด้านเจ้าเสือใหญ่สุริยันเล็ก คู่นี้นี่ ให้ทั้งคู่เลยออกไหนยากมาก และคู่ที่ 4 ครับทาเครุเจอทางด้าน ทานชิน ถ้าต่อยกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ ผมว่ายังไงก็เสร็จทาเครุ ยังไงทาเครุเนี่ย ยังไงก็ทาเครุอยู่ดีอ่ะผมว่าในมุมมองผมอ่ะทาเครุเขาผ่านแล้วเขาเป็นแชมป์ K1 ด้วยแล้วก็ มาต่อยในวันครั้งที่2เนี่ยครั้งแรกอาจจะแพ้ทางด้านซูเปอร์เล็กไป แต่ว่าไฟนี้ เอาชนะน็อกทานชิน ในยกที่1ผมว่านะมุมมองผมอะผมเดาๆเลยคิดมุมมองผมว่าคิดว่าเอาชนะน็อกในยกที่1นะ และแฟนมวยคิดว่าไงครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมคิดว่าอย่างเงี้ยแฟนมวยคิดว่าไงหรือว่ามี ความคิดที่แตกต่างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไม่เกี่ยง